สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีธนูนะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมค่ะในช่องเก๋นี้นะคะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะจ๊ะ โดยมีไพ่เป็นส่วนขยาย เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจให้เก๋สักนิดนึงนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงคุณกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลย ว่าการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในเดือนนี้นะคะ ส่งผลยังไงกับภาพรวมชีวิตของชาวราศีธนูบ้างค่ะ ในครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวศุภะนะคะ และยังมีดาวพุธนะเอ่อจอเป็นซึ่งเป็นดาวกรรมะการงานเนี่ยจอลงจอเล็งนะคะ พูดผิดเลยจอเล็งลัคนาราศีธนู ครึ่งเดือนแรกจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณเนี่ยมักจะคิดถึงแต่เรื่องราวของการงานเป็นใหญ่นะคะ มีภาระหน้าที่การงานเข้ามาบางคนอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือมีโปรเจกต์งานอะไรเข้ามานะคะ แต่โดยภาพรวมของการดำเนินการไปยังสามารถต่อยอดความสำเร็จความประสบความสำเร็จให้กับคุณได้นะคะ บางท่านอาจมีดวงเดินทางไกลในช่วงเวลานี้ หรือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณอาจจะได้พบหุ้นส่วนที่ดีในเรื่องราวของการงานนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยในเรื่องราวของการงาน หรือแวะเวียนเวียนวนเข้ามาในช่วงเวลานี้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นใครที่บริวารไม่พอลูกน้องไม่พอนะคะ ช่วงนี้ถือว่าจะเข้ามาตอบต่อยอดตอบสนองท่านได้ จะได้คนดีๆเข้ามานะคะ ใครกำลังต้องการเรื่องพวกนี้อยู่ ส่วนท่านไหนทำงานเป็นทีมเป็นหมู่เป็นกลุ่มนะคะ ช่วงนี้ถือว่าส่งผลดีให้กับภาพรวมของการงานของคุณเป็นอย่างมากค่ะแต่ระวังนิดนึงนะคะ ด้วยยังมีพลังงานของอังคารกับเสาร์นะคะ เบียนกับดาวมฤตยู ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลานึงที่คุณอาจจะเข้าหาสังคมสมาคมเยอะแยะ ดังนั้นก็ให้ระมัดระวังเรื่องการขัดแย้งไว้บ้าง ระวังเรื่องราวของความอารมณ์นะคะ อารมณ์ร้อนขี้หงุดหงิดง่ายจิตตก เพราะบางทีการที่เราไปอยู่กับผู้คนมากมาย การสมาคมกับผู้คนมากมายบางทีก็ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยค่ะ หรือเรื่องราวเหตุจุกจิกใจระหว่างทางนิดหน่อยเพื่อมาทดสอบในเรื่องราวของขันติวิริยะความอดทนของเรานะคะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวพุธนะคะ จรเป็นมรณะลัคนานะคะ ดังนั้นช่วงนี้เอง คือไม่ว่าคุณจะติดต่อสื่อสารเจรจาอะไรกับใคร ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดคำจานะคะ เรื่องราวของเอกสารข้อตกลงสัญญาต่างๆนะคะ ก็ต้องดูให้รัดกุมนะคะ ระวังความติดติดขัดขัดการล่าช้านะคะ หรืออุปสรรคที่เข้ามาทดสอบ ที่สำคัญที่สุดต้องระวังในเรื่องราวของอารมณ์มากๆนะคะ แล้วก็เรื่องราวของคำพูดนะคะ เดือนนี้จะแสดงความคิดเห็นอะไรจะพูดอะไรออกไปขอให้คิดเยอะๆ บางทีพูดผิดชีวิตเปลี่ยนได้ บางทีวิพากษ์วิจารณ์อะไรออกไปอาจสร้างผลเสียให้กับคุณได้ในอนาคต ทั้งในรูปแบบของการพูดและการแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลด้วยนะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะ แล้วก็ แล้วก็คุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะมีภาระอะไรมากมายเข้ามาหน่อยทุกอย่างที่หวังไว้ที่อาจจะช้าเลทไปแต่ยังไงคุณก็ยังจะได้มาถึงความสำเร็จตรงนั้นนะคะอาจจะมีเหตุจุกจิกความขัดข้องเทคนิคติดขัดเล็กน้อยค่ะ เอาล่ะการเงินเป็นยังไงบ้างคะการเงินนะคะดาวอังคารนะคะจอเล็งกับดาวเสาร์นะซึ่งเป็นดาวกระดุมพระการเงินนะคะก็ต้องบอกว่าภาระรายจ่ายนะคะก็อาจจะยังมีมากมายแต่เป็นเงาตามตัวนะคะแต่ยังไงยังไงก็สบายใจได้ค่ะเพราะว่า ครึ่งเดือนหลังดาวอังคารยกย้ายราศีออกไปภาพรวมของการเงินจะคล่องขึ้นสบายขึ้นนะคะต้องบอกว่าจะขยับขยายอะไรในเรื่องราวของการเงินครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่สุดค่ะถามว่ามนุษย์เรามีภาระในการดำเนินชีวิตทั้งนั้นนะคะแต่ยังไงยังไงคุณก็ยังสามารถจัดสรรให้เป็นไปในทิศทางที่ดีได้นะคะยังไงอย่างน้อยเนี่ยก็วางแผนการใช้เงินนิดนึงครึ่งเดือนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหหมดเงินไปกับเรื่องราวการซ่อมแซมต่างๆข้าวของเสียหายมีเหตุปัจจัยให้คุณต้องเสียเงินแต่พอครึ่งเดือนหลังเกี่ยวว่าเบาลงนะคะเพราะดาวอังคารยกย้ายราศีออกไปค่ะ การงานนะคะการงานครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวพุธบอกแล้วเป็นดาวกัมมะการงานนะคะจรเล็งลัคนาราศีธนูชีวิตภาพรวมนะคะและยังมีดาวพฤหัสตีโกนถึงอีกก็บอกว่าภาพรวมของการงานนะคะจะประสบความสำเร็จต่อยอดได้นะคะการงานบางคนมีมีโอกาสหยิบจับโครงการใหม่ๆนะคะงานใหญ่ๆนะคะหรือได้ร่วมงานกับคนที่มีชื่อเสียงนะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณได้มีโอกาสพบผู้ร่วมงานที่ดีนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามด้วยค่ะก็ถือว่าการงานนะคะถึงจะมีอุปสรรคบททดสอบอะไรเพราะมีเสาเข้ามาเลงแต่ด้วยพลังงานของดาวพฤหัสที่ยังส่งดีคุ้มครองดวงชะตาของคุณเกว่าคุณยังสามารถผ่านไปได้แต่อาจจะมีเหตุจุกจิกใจไม่สบายใจอึดอัดใจเรื่องไม่เป็นเรื่องเจองานยากงานเหนื่อยให้มาแก้ไขนะคะหรือบางทีอึดอัดกับบรรยากาศผู้คนนะคะบางทีมันคุณต้องทนในสภาวะอึดอัดหน่อยนะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของว่าเรื่องงานไม่เท่าไหร่แต่เหมือนต้องอดทนกับอารมณ์ของผู้คนที่เข้ามากระทบกับใจเราค่ะทีนี้เรื่องราวของความรักนะคะในช่องของเก๋นี้มีคลิปเจาะลึกเรื่องรักแยกออกไปเป็นทุกๆราศีนะราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันค่ะทีนี้ลองมาอ๋อนิดนึงนะคะยังไงยังไงชาวธนูนะคะยังได้รับการเมตตาอุปถัมภ์นะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ connection ต่างๆนะคะโดยเฉพาะคนที่สูงวัยกว่ายังให้การเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณเป็นอย่างดีค่ะการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะอันนี้ถือว่าถูกดวงที่สุดสำหรับชาวธนูเดือนนี้นะคะใครที่ทำงานที่ต้องติดต่อผู้คนนะคะจงอย่าหยุดนิ่งนะคะออกไปพบปะพูดคุยบางทีเราไม่ต้องไปพบปะด้วยตัวเองนะคะเรามีโซเชียลนะคะทักทายกันบ้างอะไรกันบ้างอาจจะเผลอๆไผลๆนะคะได้งานได้จังหวะหรือโอกาสอะไรเข้ามาค่ะดังนั้นนะคะใครที่ต้องทำงานที่ต้องติดต่อผู้คนนะคะถึงอารมณ์จะไม่ได้หงุดหงิดไปกับสถานการณ์แวดล้อมดึงจิตดึงใจกลับมานะคะแล้วก็ทำตัวเองนะคะให้เคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลานะคะอย่าหยุดนิ่งนะคะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ผู้คนได้เห็นในสิ่งที่เราเป็นนะคะบางทีมันก็ยิ่งจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มตัวเองมูลค่าตัวเองเข้าไปได้อีกนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรากลับมาในเรื่องราวของความรักค่ะ ความรักนะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมของความรักนะคะอ๋ออีกสักนิดนะคะ ใครที่ทำอยู่แวดวงโซเชียลนะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจการงานอะไรยังไม่ได้เข้าไปในเอาโซเชียลเข้ามาเกี่ยว ช่วงนี้ต้องดึงเข้ามาช่วยตัวเราด้วยนะคะ บางทีเราต้องทำคู่ขนานกันไปนะคะ จะดีที่สุดใครที่ทำการค้าการขายอยู่ในตอนนี้ค่ะ ลองเพิ่มตัวนี้เข้าไปด้วยจะดีถือว่าถูกดวงชะตาเป็นอย่างมากนะคะ การติดต่อกันแดนไกลนะคะยังส่งผลดีหรือคนที่ต้องทำกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ การติดต่อระหว่างประเทศยังทำยังสร้างผลกำไรให้กับคุณค่ะ เอาล่ะทีนี้เราลองมาดูเรื่องความรักนะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมความรักนะคะ ดูสิคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าในช่องของเก๋นี้มีคลิปความรักเจาะลึกแยกออกไปเป็นทุกๆราศี ราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันค่ะ แต่อันนี้จะเป็นภาพรวมของความรักดูสิคะจะเป็นยังไงอ่าให้ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ แต่ด้วยพลังงานการเดินของดวงดาวในเดือนนี้ในเรื่องราวของความรักภาพรวมของชาวธนูนะคะ ดาวพุธนะคะเป็นดาวเกษตรนะคะจรเล็งลัคนาค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเรื่องราวของความรักของชาวธนู ใครที่มีคู่นะคะเก๋ว่าคู่ครองก็ยังถือว่ายังอยู่จุดตำแหน่งที่ยังมั่นคงอยู่สำหรับคุณค่ะ เอาล่ะไพ่ว่ายังไงบ้างคะ มีไพ่ The Lover นะคะ น่าเป็นช่วงเวลาแห่งการดูแล take care เอาใจใส่กันนะคะ คู่ของคุณ คุณมีใครอยู่ตอนนี้ดูแลกัน ก็ยังดูแลกันต่อไปนะคะ ความรักถือว่ายังเป็นเหมือนเจอคุณได้พบเจอคนที่ใช่ คนที่เป็น soulmate ของคุณนะคะ คนที่เป็นเหมือน buddy ของคุณนะคะ คนเหมือนจะเป็นที่เป็น true love ของคุณ ถ้าใครคุณศึกษาดูใจใครอยู่ หรือตอนนี้คุณคบหาใครอยู่ ได้ข้ามผ่านมาถึงช่วงนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นสิ่งดีๆของคุณได้แล้วค่ะ ก็และเดือนนี้นะคะต้องบอกว่าบางทีความสวีทหวือหวามันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นความรักที่เป็นความมั่นคงแบบยั่งยืนค่ะ แล้วเดือนนี้นะคะต้องบอกว่าด้วยพลังงานของการของเดินของดวงดาวแบบนี้นะคะ เพราะโดยภาพรวมคุณยังมีเสาเข้ามาเรียงกับอังคารนะคะ ต้องอย่าคิดมากนะคะ คนมีคู่ขาถ้าคุณมีรักทางไกลอยู่ในที่ไกลกันนะคะเกี่ยวว่าความรักของคุณยังโอเคอยู่เดือนนี้คุณแอบจิตตกบ้างเล็ก ๆนะคะ บางทีอาจจะรู้สึกเหมือนระแวงคู่นะคะ ไม่ไว้ใจคู่หรือบางทีคู่คุณเองอาจจะระแวงคุณนะคะ ระวังความคิดมากนะคะ อาจจะทำให้เกิดปัญหากันได้ค่ะ ทีนี้การเดินของดวงดาวแบบนี้เก๋ว่าเป็นจุดดีสำหรับคนที่ยังไม่มีใครนะคะ เพราะเดือนนี้เองด้วยพลังงานของ The Lover นะคะ และได้พลังงานของเก้าเหรียญต้องบอกว่าเดือนนี้คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ด้วยตัวตนของคุณนะคะ ด้วยความเป็นคุณอาจจะมีการดึงดูดเคมีอะไรบางอย่างเข้ามากันได้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจมีการถูกโฉลกนะคะ มิตรภาพกับคนที่มีความต่างจากคุณค่ะ อาจจะมีความต่างกันในเรื่องราวของอายุเชื้อชาติศาสนาแม้กระทั่งมีเสน่ห์ดึงดูดคนไกลด้วยก็ได้ คนไกลในที่นี้อาจจะหมายถึงทั้งต่างชาติต่างประเทศ หรืออาจจะหมายถึงคนที่มาจากที่ไกลๆจากเรา หรือมีความต่างอะไรหลายๆอย่างที่ดูภายนอกมันเหมือนต่างจากเรามาก แต่พอคุยกันแล้วมันกลับรู้สึกคลิกหรือถูกชะตากันนะคะ ต้องถามว่าเดือนนี้ชาวธนูนะคะ อาจจะมีบางท่านบางคนได้พบเจอคนที่ถูกใจได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ ต้องบอกว่าคุณค่อนข้างมีพลังงานที่ดึงดูดนะคะ อาจจะโลกละเรื่องของโลกเราของโซเชียลเนี่ยนำพาผู้คนเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกกันนะคะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้คงต้องใช้เวลาในการศึกษาและพิจารณากันนะคะ ปล่อยให้ความสัมพันธ์มันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่ารีบอย่าร้อนนะคะ จะดีที่สุดค่ะ เดือนนี้เองมันอาจจะมีพลังงานที่อาจจะมีบางคนที่เป็นชาวธนู คุณอาจจะคิดถึงนะคะ ใครบางคนนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าไม่เคยปล่อยออกไปจากความทรงจำคุณได้เลย เหมือนเขายังเป็นส่วนหนึ่งของ memory ความทรงจำของคุณค่ะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เป็นคนที่ใช่อะนะ เหมือนกับมีพลังงานของความคิดถึงนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของ เขาเรียกว่าเหมือนกับ มันเหมือนกับไม่รู้จะเป็นคู่บุญหรือว่าคู่กรรมนะ แต่บางทีคุณอยากจะตัดเขาออกไป แต่มันก็ตัดยากเหลือเกินนะคะ บางทีก็อยากจะจัดการให้มันเด็ดขาดไอ้ความทรงจำตรงนี้นะ แต่บางครั้งมันก็เหมือนกับว่ามันทำยากนะคะ หรืออาจเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวธนูอาจจะยังมีเรื่องราวของความรักที่ต้องเลือกนะคะ หรือต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ มันอาจจะมีเรื่องราวของการต้องเลือก ต้องคิด ต้องตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องราวของความสัมพันธ์ค่ะ หรือช่วงนี้มันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มากกว่าสองคนเข้ามานะคะ แล้วก็เหมือนกับถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะต้องเลือกทำอะไรที่ถูกต้องหรือดีงามที่สุดสำหรับตัวเราค่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันมันอยู่ไปแล้วมันอาจจะทำให้เราทุกข์ใจมากกว่านะ นี่ก็คือสิ่งที่เห็นนะคะในช่วงจังหวะเวลาในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ